ศรีสะเกษสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว รณรงค์หยุดเผา นายสุพิชัย หลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บริเวณแปลงข้าวบ้านหนองเมยหมู่ที่สามตำบลสำโรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษ นายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมย่ำนาร่วมแรงเกี่ยวข้าวร่วมใจดินแดนเกษตรปลอดภัยยั่งยืน โดยมีนายวิชัยศรีโพงามเกษตรจังหวัดศรีสะเกษหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวและรณรงค์หยุดเผาในพื้นที่การเกษตร นายวิชัยศรีโพงามเกษตรจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าจังหวัดศรีสะเกษมีพื้นที่ปลูกข้าวนาปี สามล้านสองพันห้าสิบสี่ ไร่ พื้นที่เก็บเกี่ยว สองล้านเก้าแสนเก้าหมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่ ผลผลิต หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ตัน มูลค่าผลผลิตรวม หนึ่ง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท การเก็บเกี่ยวข้าวส่วนมากเกษตรกรจะใช้รถเกี่ยวนวดเป็นหลัก เนื่องจากปัญหาแรงงานและค่าแรงในการเก็บเกี่ยวสูง การจัดงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าวมีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์สืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว สร้างความรักสมัครสมานสามัคคีในชุมชน ทางด้านนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวว่าจังหวัดศรีสะเกษได้บูรณาการทุกภาคส่วนเพื่อสร้างทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกร กรณีที่มีพืชผลทางการเกษตร เช่นข้าวที่ออกมากในห้วงนี้ โดยแนะนำให้เกษตรกรปรับปรุงคุณภาพโดยการตากเพื่อรอการจำหน่ายให้ได้ราคาที่สูง และถ้าเกษตรกรรวมกลุ่มการแปรรูปเป็นข้าวสาร แล้วบรรจุในหีบห่อที่เหมาะสม ก็สามารถที่จะจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้นต่อไปได้ หรือถ้าเกษตรกรมีเทคโนโลยีในการปรับปรุงคุณภาพของข้าว โดยทำเป็นข้าวกล้องงอก ก็สามารถที่จะจำหน่ายที่สูงกว่าเดิมอีก ซึ่งเกษตรกรชาวจังหวัดศรีสะเกษได้ดำเนินการกันหลายพื้นที่
จังหวัดศรีสะเกษครับเรา ทำงานเป็นทีมครับเรามีทีมเกษตรบูรณาการครับเรามีทางเลือกให้กับพี่น้องเกษตรกรครับกรณีที่มีพืชผลทางการเกษตรเช่นข้าวที่ออกมากในในพวกนี้ครับเราก็แนะนำให้เกษตรกรเนี่ย ปรับปรุงคุณภาพโดยการตากครับเพื่อรอการจำหน่ายเพื่อให้ได้ราคาที่สูงขึ้นแล้วก็ถ้าถ้าพี่น้องเกษตรกรรวมกลุ่มกันแล้วก็สามารถแปรรูปนะครับเป็นข้าวสารนะครับแล้วก็ บรรจุในหีบห่อนะครับที่เหมาะสมนะครับเราก็สามารถที่จะจำหน่ายในราคาที่สูงขึ้นต่อไปได้หรือถ้าพี่น้องเกษตรกรมีเทคโนโลยีในการปรับปรุงคุณภาพของข้าวโดยทำเป็นข้าวกล้องงอกหรือข้าวหางครับเราก็สามารถที่จะจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าเดิมขึ้นได้อีกครับอันนี้เกษตรกรที่จังหวัดศรีสะเกษครับได้ดำเนินการกันหลายพื้นที่นะครับในการปรับปรุงคุณภาพข้าวเพื่อจำหน่ายครับ เพื่อเพิ่มราคาของข้าวในปีนี้ครับ
ชัดชัยพรหมมาศถ่ายภาพ สุพิชัยหลาสกุลประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน